เมื่อสองใจปรารถนา ตอนที่220บุรุษเช่นไรถึงกล้าตบตีสตรี น้ำตาของวินเหนียงไหลพราก ร่างกายพานสั่นเทา นางเคยชอกช้ำเมื่อไหร่กัน ท่านลุงฝั่งมารดาเคยมีตำแหน่งกงปู้ บ้านเดิมของนางมีฐานะใหญ่โต ตระกูลหานเป็นเพียงตระกูลสาขาที่แยกออกมา แต่ความจริงพวกเขาไม่มีเงินทองมากนัก ไม่มีใครมาเยี่ยมพวกเขาช่วงวันปีใหม่ เหมือนที่บ้านเดิมของนาง คนในตระกูลหานไม่ได้สะดวกสบายเหมือนคนที่บ้านเดิมของนาง ตอนนางและหานจางแต่งงานกัน ถ้าท่านลุงของนางไม่สนับสนุน ตระกูลหานจะมีหน้ามีตา ตระกูลหานสมควรขอบคุณนางที่แต่งเข้ามาด้วยซ้ำถ้าพวกเขาไม่ต้องการเงินแล้ว ทำไมหานจางที่ไม่มีตำแหน่งใหญ่โตอะไร จะกล้าตบตีนาง นางตาบอดเอง นางตัดสินใจแต่งให้คนที่รู้จักแต่วรยุทธ์ ทำไมท่านตีข้า วินเหนียงแววตากร้าวมองหานจาง ข้าทำอะไรผิด ทำไมถึงตีข้า ข้างนอกมีเรื่องอื้อฉาวของท่าน แต่ท่านกล้าสั่งสอนข้า อย่างน้อยท่านเป็นญาติของตระกูลซุนกุ้ย แต่กลับไร้มารยาท ตอนนั้นเป็นท่านที่มาสู่ขอข้า ท่านพ่อของข้ายินยอม หรือท่านคิดว่าบ้านเดิมของข้าต่ำต้อย ท่านก็เลยรังแกข้าทุกทาง หานจางไม่คิดว่าเขาเผลอตบตีวินเหนียง แต่เขาไม่นึกเสียใจ ตั้งแต่วินเหนียงเข้ามา นางพูดจาไม่เหมาะสมจึงสมควรได้บทเรียน นางบุกเข้ามาอย่างไม่เกรงใจ นี่เป็นห้องนอนของพี่ใหญ่ สตรีจากตระกูลใหญ่ไม่เห็นแก่มารยาทที่พึงปฏิบัติ นางบุกเข้ามาแล้ว ยกเรื่องของเขากับหลางหัวมาฟ้องพี่ใหญ่ เห็นชัดว่านางเชื่อถือข่าวลือ ว่าเขาลอบมีความสัมพันธ์กับหลางหัว นางไม่ถามเขาสักคำ แต่สรุปเรื่องราวด้วยตนเอง นางกระทั่งบอกว่าจะส่งคนไปบอกตระกูลกู้ ตระกูลหานจะรับหลางหัวเข้ามาในบ้าน ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไป หลางหัวจะเอาหน้าไปไว้ไหน หากอยากให้ผู้อื่นเคารพตนเอง คนผู้นั้นจะต้องรู้จักเคารพผู้อื่นก่อน ถ้านางอยากให้คนอื่นรักนาง นางจะต้องคิดถึงผู้อื่นก่อน หานจางบอกด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจ้าคิดว่าข้ามีความคิดอะไรกับเด็ก10 ขวบ ข้าหารือกับพี่ใหญ่แล้ว จะรับกู้หลางหัวมาเป็นน้องสาวบุญธรรม เจ้าเชื่อคำพูดของคนข้างนอกโดยไม่ไตร่ตรอง มองไม่ออกหรือว่าพวกเขาจงใจใส่ร้ายข้า พวกเราแต่งงานกันมาหลายปี ข้าเคยทำเรื่องสกปรก ข้าตบตีเจ้าแค่นี้ยังไม่สาสม เจ้าทำเช่นนี้ ตระกูลหานและตระกูลกู้จะเดือดร้อน เจ้าไม่ได้ช่วยตระกูลหานผ่านความยากลำบาก หานจางจับจ้องหวินเนียง เจ้ากลัวว่าเรื่องนี้จะกระทบต่อเจ้า เจ้าแต่งเข้ามาในตระกูลหาน แต่ไม่เคยคำนึงถึงตระกูลหาน หากเจ้ากล้าพูดเรื่องนี้อีก ข้าจะตีเจ้า วินเหนียงเสยะยิ้ม นางไม่เคยเห็นใครที่ทำผิดแล้วอ้างตนเอง ว่าทำถูกต้อง หรือหานจางคิดว่าเขามีอำนาจมาก ปกครองกองทัพในหลิงเป่ย ที่นี่คือตระกูลหาน ไม่ใช่สนามรบ นางไม่ใช่บ่าวรับใช้ ข้าจะกลับบ้าน วินเหนียงรื้นน้ำตาน้อยเนื้อต่ำใจนัก นางอยากกลับบ้านเดิม อยากดูว่าหานจางจะทำอย่างไร นางจะคอยดูว่าตระกูลหานจัดการเรื่องนี้อย่างไร บิดาและพี่ชายของนางจะตัดสินใจแทนนาง อยากให้ตระกูลหานรู้ว่านาง เจ้าหวินเหนียง ไม่ใช่คนที่ถูกรังแกง่ายๆ ไร้สาระ หลงกัวกงพยุงตนเองขึ้นมา ถ้าเจ้าอยากกลับบ้านเดิมตอนนี้ คนข้างนอกจะคิดกับตระกูลหานอย่างไร ข่าวลือจะแพร่ไปทั่ว วินเหนียงกลับบ้านเดิมเพราะนางไม่พอใจเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่รู้ว่านางจะไปเล่าเรื่องนี้ให้บ้านเดิมของนางเข้าใจอย่างไร วินเหนียงอยากยิ้ม ตอนนี้ต่อให้หลงกัวกงกลัวก็สายไปแล้ว ทหารจางกล้ารังแกนางอีก นางจะเป่าประกาศไปทั่ว ว่าหานจางคิดอยากขาดจากนาง และแต่งนางสารเลวแซ่กู้เข้ามาแทนที่นาง ถ้าพวกเขาปกป้องนางไม่ดี ถึงเวลาที่นางต้องแตกหัก เดิมนางไม่อยากเงยหน้ามองหานจาง นางยอมอยู่คนเดียวไปจนแก่ ดีกว่าร่วมเตียงเดียวกับหานจาง เมื่อนางคิดถึงเรื่องนี้ นางนึกขยะแขยง วินเหนียงวางมือจากแก้มข้างนั้น ท่านแม่ทัพน่าจะคิดถึงผลที่ตามมาก่อนตบตีข้า ทุกครั้ง ท่านแม่ทัพกลับมาจากหลิงเป่ย ก็ไม่มีข่าวเสียหาย แต่คนข้างนอกถามถึงท่าน ข้าอ้างว่าท่านไม่ชอบออกงาน ช่วยปกปิดแทนท่าน กลายเป็นในใจของท่านแม่ทัพ คิดว่าข้าไม่ได้ทำเพื่อตระกูลหาน วินเหนียงว่านางวิ่งออกไป ข้าไม่ควรไปสู่ขอนาง ให้แต่งเข้ามาในบ้าน หลงกัวกงถอนหายใจ ข้าคิดว่าตอนนั้นนางอายุน้อย แต่เมื่อนางโตขึ้นนางจะเข้าใจ ข้าเกลี้ยกล่อมให้เจ้าแต่งนางแต่ข้าไม่คิดว่าจะกลายเป็นเช่นนี้ หานจางขมวดคิ้วเล็กน้อย นางต้องการเงินทองและชื่อเสียง ครอบครัวของเราไม่อาจมอบของเหล่านั้นให้นาง พี่ใหญ่ ท่านไม่ต้องคิดมาก ข้าจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเอง ฮูหยินหลงกัวกงได้ยินข่าว นางรีบเดินมา วินเหนียงนางวิ่งไป หรือน้องรองไปเกลี้ยกล่อมนางบอกให้นางสบายใจ ข้าไม่ไป หันจางว่า ข้าไม่เห็นด้วยกับความคิดของนาง ข้าไม่อยากเสียเวลาพูดกับนางอีก ถ้านางอยากกลับบ้านก็ปล่อยให้นางกลับไป ตระกูลหานจะไม่ทนต่อการกระทำของนางอีก ฮูหยินหลงกัวกงถอนหายใจ น้องรองหมายความว่าอะไร หานจางว่า นางเฝ้ารอให้ตระกูลหานของพวกเราตกต่ำลง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าสมควรปล่อยนางไปแต่เนิ่น ดีกว่าพวกเราต้องมาเจ็บปวด ฮูหยินหลงกัวกงหันมาหาสามีเห็นเขาพยักหน้ารับ นางจึงเข้าใจความหมายทันที นางเดินมาหา ให้ข้าไปดูนาง น้องรองอยู่ที่นี่ก่อน แล้วนางชะงัก คุณชายเผยมารออยู่ที่ห้องหนังสือฝั่งตะวันออก ท่านและน้องรองออกไปต้อนรับแขกด้วยกัน หานจางหันมามองพี่ใหญ่ ทำไมพี่ใหญ่ถึงอยากพบเขา ตระกูลหานของพวกเราและตระกูลเผยไม่เคยไปมาหาสู่กัน ตระกูลเผยจะช่วยเหลือพวกเรา เผยฉีถังผู้นี้ฉวยโอกาสที่มีการเจรจาสงบศึก อยากสร้างความดีความชอบเพื่อเข้าทำงานในกองทัพ หลงกัวกงสายหน้า ทุกคนบอกว่าเจ้าเป็นแม่ทัพคนหนึ่ง แต่ข้าประเมินเจ้าต่ำไป ฝ่าบาททรงไว้เนื้อเชื่อใจตระกูลเผย พวกเราคบหากับตระกูลเผยจะไม่มีผลร้ายตามมา ทำไมเจ้าไม่ลองฟังเผยฉีถังพูดก่อน หานจางในตาเปลี่ยนเป็นเย็นชา เผยฉีถังผู้นี้ไม่ใช่ตะเกียงขาดน้ำมัน เขากล้าก่อเรื่องใหญ่ในหางโจว กระทั่งลากเฉินฉางจือไปเกี่ยวข้องด้วย แต่เผยฉีถังรอดมาได้ เขาติดตามเผยซื่อธงมาถึงเมืองหลวง ไม่นานเขาได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ คนเช่นนี้ถ้าไม่มีเรื่องจะไม่มา เผยฉีถังมาพบพวกเขาถึงที่บ้าน จะต้องมีแผนการมาก่อน หันจางว่า ข้าจะฟังเขาว่าเขาคิดจะทำอะไร เผยฉีถังตามบ่าวรับใช้เข้ามาในห้องหนังสือ หานจางประหลาดใจเมื่อเห็นหน้าตาและรูปร่างของเผยชีทัง เขาคือบุรุษที่เขาพบที่หน้าตำหนักหยงเต๋อวันนั้น เผยชีทังก้าวมาคำนับแล้วนั่งลงตรงข้ามหานจาง ปกติหานจางจะไม่อยากสนทนา ทว่าตอนนี้เขาเกรงว่าหลงกัวกงจะไม่สบายใจ จึงเปิดปากก่อน คุณชายสี่จู่ๆมาพบพวกเราไม่ทราบว่ามีอะไร เผยชีทังบอกเสียงราบเรียบ ข้าอยากขอร้องแม่ทัพหานช่วยส่งจดหมายถึงหัวหน้าทหารม้าในหลิงเป่ย ให้พวกเขารับคำสั่งจากข้าได้หรือไม่ ได้ยินเช่นนี้หานจางลุกขึ้นทันที ในตาเปลี่ยนมาแหลมคม จะพูดเรื่องอะไร บุรุษผู้นี้ขวัญกล้านัก เขามาถึงตระกูลหานเพื่อขอร้องให้ทหารของตระกูลหานรับคำสั่งจากเขา เมื่อสองใจปรารถนาตอนที่ 221 เผยชีทังรับแผนที่มาจากมือของเผยเฉียน คลี่ออกแล้วนำมาวางบนโต๊ะแปดเหลี่ยม เขาว่า หลังการเจรจาสงบศึกเสร็จสิ้น กองทัพที่ประจำการในเมืองอินโจจะถูกโยกย้ายออกไปกว่าครึ่ง เมื่อต้าฉีและซีเซียร่วมมือกับเจ้าเมืองซีจิ้ง กองทัพซีเซียจะบุกมายึดอินโจในชั่วคืนเดียว เผยชีทังว่า ว่ายนานหวังจะใช้เวลาครึ่งวันกว่าจะเตรียมกองทัพเรียบร้อย เพื่อยกทัพไปป้องกันอินโจ แต่อินโจที่ไม่มีกำลังทหารปกป้องจะเผชิญหน้ากับทหารซีเซียที่แก่กล้ากว่า ทหารของอินโจจะต้องพ่ายแพ้ ทหารซีเซียจะยกทัพมุ่งหน้าลงใต้ หลังกองทัพซีเซียยึดครองห้าหัวเมืองสำเร็จ ราชสำนักจะมีคำสั่งให้ทหารหลิงเป่ยมาเสริมกำลัง ว่ายนานหวัง ต่อให้ฝาบาทไม่ได้บาดหมางกับกองทัพและแม่ทัพของว่ายนานหวัง เห็นด้วยที่จะยกทัพไปชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือ อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา3 วัน โดยเคลื่อนทัพตลอดวันและตลอดคืน ระหว่างรอกำลังจากว่ายนานหวัง กองทัพของตระกูลหานรวมกับกองทัพว่ายนานหวัง เข้าขัดขวางการโจมตีของกองทัพซีเซีย ทหารของตระกูลหานขึ้นชื่อว่าห้าวหาญและมีขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยม ทว่าหากเร่งร้อนร่วมมือกันเกินไป พวกเขาจะไม่อาจประสานมือกันเอาชนะทัพซีเซียได้ ทหารที่ปกป้องเมืองจะรวมกับทหารรักษาการ เพราะพวกเขาคุ้นเคยกับชัยภูมิและคนในเมืองเป็นอย่างดี ช่วงเวลาคับขันจะสามารถยืมกำลังทหารรักษาการจากในเมืองได้ เหมือนตอนเกิดสงครามที่เจิ้นเจียง ชาวบ้านในเจิ้นเจียงช่วยส่งเสบียงให้กองทัพของราชสำนัก ร่วมมือกันปกป้องเมือง พวกเขาประสานกำลังกันอย่างสามัคคี แต่หากใช้กำลังทหารแปลกหน้า คนในเมืองจะหวาดหวั่น หากเมืองถูกตีแตก ชาวบ้านและทหารจะกลายเป็นเชลยของซีเซีย ต่อให้หานจางเคลื่อนทัพมาช่วย เกรงว่าจะสายเกินไป หากกองทัพของตระกูลหานพ่ายแพ้ หานจางจะทำอย่างไร กองทัพของห้วยหนานอาจไม่ยอมรับคำสั่งของหานจาง จะไม่เชื่อถือเขาอีก หานจางมองเผยฉีถัง เจ้าก็คิดว่าซีเซียจะบุกต้าฉี เผยฉีถังพยักหน้า หลายปีมานี้ซีเซียสั่งสมแร่สำคัญ สร้างอาวุธไว้มากมาย ทั้งที่ซีเซียไม่ได้ทำศึกมาหลายปี เห็นชัดว่าพวกเขาส่งสุมกำลัง เพื่อหาโอกาสทำศึก และหวังเอาชนะในคราเดียว ไม่มีใครเชื่อว่าทหารซีเซียจะบุกตีต้าฉีในช่วงเวลานี้ ขุนนางฝ่ายบุญและฝ่ายบูมองการเจรจาสงบศึกเป็นเรื่องดี เผยฉีถังที่ไม่เคยมีประสบการณ์นำทัพมาก่อน สามารถคาดเดาการศึกได้ล่วงหน้า หรือจะเป็นความจริงที่หลางหัวบอกว่า เผยฉีถังแท้จริงเป็นบุรุษที่มีความสามารถ หลางหัวอยากแนะนำเผยฉีถังให้รู้จักตระกูลหาน ตอนนั้นหานจางแปลกใจไม่น้อย แต่เผยฉีถังเคยบาดหมางกับตระกูลกู้มาก่อน ตอนนี้หลางหัวกลับออกหน้าแทนเผยฉีถัง หานจางว่า ข้าไม่อาจมอบทหารม้าให้เจ้าสั่งการเพราะคำพูดของเจ้าไม่กี่คำ เผยฉีถังยิ้ม ความจริงข้าไม่จำเป็นต้องให้แม่ทัพหานเขียนจดหมายแนะนำข้าตอนนี้ แววตาของเขาสว่างวาบหนึ่ง แม่ทัพหานเพียงแจ้งให้ผู้ช่วยของท่านในหลิงเป่ยรู้ตัวล่วงหน้า ถ้าพวกเขาจะถูกส่งไปที่ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือ หลังรับคำสั่งให้ปกป้องเมือง พวกเขาเพียงมาพบข้า ข้าจะช่วยพวกเขาเอง หานจางขบคิดเล็กน้อย แววตาของเขาชื่นชมอีกฝ่าย คนผู้นี้หยิ่งยโส เผยฉีถังแน่ใจว่าเรื่องราวจะเปลี่ยนไปในทิศทางนั้น แต่หานจางไตร่ตรองอยู่หลายอึดใจ คำพูดของเผยฉีถังมีส่วนจริงไม่น้อยเลย ไม่ว่ากองทัพของห้วยนานหวังหรือกองทัพของตระกูลหาน คนที่พวกเขาไว้ใจมากที่สุดคือพี่น้องทหารพวกเดียวกัน กำลังเสริมที่ราชสำนักส่งมาจะไม่ประสานกำลังได้แน่นแฟ้นนัก หานจางมองเผยฉีถัง หากเรื่องราวไม่ได้เป็นไปอย่างที่เจ้าคาดเดา นั่นถือเป็นเรื่องดี ข้าจะมีโอกาสแสดงฝีมือ เข้าไปช่วยเหลือทหารที่ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือ เผยฉีถังลุกขึ้นยืน แววตามาดมั่น เมื่อถึงตอนนั้นเหล่าแม่ทัพจะไว้วางใจข้ามากขึ้น เพราะถึงอย่างไรซีเซียและต้าฉีไม่อาจหลีกเลี่ยงการประจันหน้า และโชคอาจไม่เข้าข้างพวกมันทุกครั้งไป หานจางคิดว่าเขาไม่ควรมองข้ามคำแนะนำของเผยฉีถัง หานจางรู้สึกว่าเขาเคยพบเผยฉีถังที่ไหนสักแห่ง และเมื่อเขาขบคิดถึงเรื่องที่เผยฉีถังก่อเอาไว้ในหางโจว เขาไม่ค่อยสบายใจ ไม่เชื่อถือคำพูดของเผยชีถังนัก หลงกัวกงนึกสนใจเผยชีถังผู้นี้ขึ้นมา เขายิ้ม คุณชายสี่ พวกเรานั่งลงแล้วหารือกันก่อน เผยชีถังนั่งลงข้างกายหลงกัวกง หลังพวกเขาสนทนากันหลายคำ เผยชีถังว่า ข้าได้ยินจากท่านพ่อ ฝ่าบาทอยากให้ท่านพ่อมาช่วยตระกูลหานรับแม่นางกู้เป็นน้องสาวอย่างถูกต้องตามพิธี คนนอกจะไม่นำไปคอรหาอีก หลงกัวกงประหลาดใจ ฝ่าบาทรับสั่งเช่นนั้น เผยชีถังพยักหน้า ท่านพ่อจะมาหารือกับหลงกัวกงพรุ่งนี้เช้า ถ้าท่านแม่ทัพมีความคิดอื่น ท่านบอกกับท่านพ่อของข้า เผยซือธงยื่นมือมาช่วยตระกูลหานจัดการเรื่องนี้ ถือว่าดีที่สุด เผยซือธงถือเป็นตัวแทนของฮ่องเต้ ฮ่องเต้ทรงอนุญาตให้หานจางและกู้หลางหัวเป็นพี่น้องกัน เข้าพิธีถูกต้องตามธรรมเนียม แล้วจะมีใครกล้าโต้แย้งอีก หลงกัวกงหันมามองหานจาง หานจางพยักหน้ารับ หลงกัวกงไม่ดีใจเท่าหานจาง เขาหันมาพิเคราะห์ท่าทางของเผยฉีถังแทน หานจางอายุยังน้อยตอนเขาเข้าร่วมกองทัพ แต่เขายังมีนิสัยใจคอเหมือนเด็ก ไม่เหมือนเผยฉีถัง อีกฝ่ายถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี อายุยังน้อยแต่เขาสงบนิ่ง เรียวคิ้วของเขานุ่มนวล ในตาสว่างไสว ทุกคำพูดถูกเรียบเรียงมาอย่างดี เขารู้จุดประสงค์ดี และรู้ว่าตนเองต้องการอะไร ต่อไปคนเช่นนี้จะไม่เพียงประสบความสำเร็จ เขาจะมีความสุขมาก คนที่รู้จักตนเองดีจะมีความสุขมากที่สุด เผยชีถังเป็นคนเช่นนี้ เผยชีถังมาถึงตระกูลหาน เขาไม่เพียงทำความสนิทสนมกับตระกูลหาน เขายังเป็นห่วงเรื่องของแม่นางกู้ หรือแท้จริงเขามีแผนการอื่นในใจ เห็นชัดว่าเผยฉีถังอยากให้น้องรองและกู้หลางหัวเป็นพี่น้องกัน รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของหลงกัวกง ในตาของเขาเปลี่ยนมาราบเรียบ วันนี้พวกเราหารือกัน พรุ่งนี้พวกเราจะตัดสินใจแล้วจะให้คนนำความไปเรียนใต้เท้าเผย เห็นหลงกัวกงดูเหน็ดเหนื่อย เผยฉีถังลุกขึ้นยืนแล้วบอกลา ทันทีที่เผยฉีถังออกไป หลงกัวกงพล่อยหลับ เมื่อเขาลืมตา ท้องฟ้าก็มืดสนิท หูหยินหลงกัวกงว่า ท่านอยากดื่มน้ำหรือไม่ ข้าเห็นริมฝีปากของท่านแห้ง หลงกัวกงพยักหน้า รับจอกน้ำมาจิบ น้องรองเป็นอย่างไร วินเหนียงก่อเรื่องให้เขาอีกหรือไม่ ฮูหยินหลงกัวกงสายหน้า ไม่ นางส่งสาวใช้กลับไปรายงานที่บ้าน นางน่าจะบ่นไม่หยุด วินเหนียงไม่ใช่คนที่ปล่อยวางง่ายๆ หลังนางถูกน้องรองตบตี นางจะก่อเรื่องจนถึงที่สุด เมื่อปีที่แล้วสาวใช้คนหนึ่งละเลยคำสั่งของวินเหนียง นางบอกให้พ่อบ้านขายสาวใช้ผู้นั้นออกไป บิดาและมารดาของสาวใช้ผู้นั้น มาคุกเข่าขอร้องวินเหนียงทั้งวันและทั้งคืน จนวินเหนียงพอใจ นางจึงยอมรามือ หลงกัวกงบอกนุ่มนวล เจ้าคิดว่ากู้หลางหัวเป็นอย่างไร ถ้านางแต่งให้น้องรอง น้องรองจะมีความสุขมากหรือไม่ ต่อไปน้องรองจะไม่โดดเดี่ยว ฮูหยินหลงกัวกงประหลาดใจ ท่านพี่ก็เชื่อข่าวลือข้างนอก หลงกัวกงสายหน้า ข้าไม่เชื่อ ข้ารู้ว่าน้องรองไม่ได้รู้สึกกับแม่นางกู้แบบชู้สาว แต่คนเราต้องโตขึ้น ตอนพวกเขายังเด็ก พวกเขาเป็นห่วงกันและกัน น้องชายดูแลน้องสาว แล้วต่อไปจะเป็นอย่างไร แม่นางกู้เคยช่วยน้องรองซ่อมกำแพงเมือง นางเคยรักษาอาการบาดเจ็บของทหารในกองทัพ น้องรองน่าจะชอบสตรีเช่นนี้ หลงกัวกงสายหน้า วันนี้ข้าพบเผยชีทัง ข้ารู้ว่าข้าไม่ได้มีความคิดนี้คนเดียว เผยชีถังคงมีเรื่องกังวลในใจ มิเช่นนั้นเขาคงไม่ออกหน้ามาบอกเรื่องนี้ด้วยตนเอง เขาน่าจะหวังให้น้องรองและแม่นางกู้เข้าพิธีสาบานเป็นพี่น้องกัน